เดินหน้าไปอีกครับเดินหน้าไปอีกครับทูบทูบเดินหน้าไปอีกเดินไปนั่นเลยนู่นเลย อ่ารอนี่เลยครับข้างหลังคนเยอะไปเลยครับ เดินชิดๆเลยหนูชิดมาเลยชิดมาเลยลูกชิดมาเลย ชิดเลยครับชิดเลยชิดเลยครับ ผู้รักษาศีลครับเชิญครับต่อ ชุดขาวเลยนะครับหลังจากนั้นก็ชุดดำนะครับ ชุดดำ ครับแป๊บนะครับอย่าเพิ่งเคลื่อนนะเดี๋ยวก่อนครับอย่าเพิ่งเคลื่อนครับอย่าเพิ่งเคลื่อนครับขยับมาขยับมาครับ เดี๋ยวสัปเหร่อจะส่งสัญญาณนะครับ ครับขยับมาเลยครับ รถเข็นหยุดแป๊บนึงนะเอาจัดระเบียบนิดนึงเดินเดินเข้ามาน้องหนูเดินเข้ามาอีกเดินเข้ามา อ่าหงายมือนะครับ พร้อมไหมพร้อมไหมเคลื่อนได้แล้วนะอ้าวไปครับอ่าเดินเลยครับ พยายามลูดไปข้างหน้านะครับอ่าเดินไป ครับขยับเดินหน้าอีกครับขยับเรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆไป เนาะด้านหลัง ถ้าด้านหลังเยอะไปก็เดินตามได้นะครับเดินตามได้นะครับตามด้านหลังได้ เดินหน้าไปครับตาม ช่วยลูกลูกเดินหน้าไปครับข้างหลังแน่นครับอ่าครับ ลูดไปเดินหน้าไปครับอย่าจับแน่นนะครับอย่าจับแน่นเนาะเดี๋ยวมือสายโยขาด ระวังชนเดินเดินหน้าหน่อยครับเดินหน้าหน่อยครับอ้าวครับ ไม่ไหวใช่ไหมอ่าเข้าร่มก่อนเข้าร่มก่อนไม่ไหวอย่าฝืนครับ อันโลกนี้มันดั่งโรงละครปวงนิกรเราท่านเกิดมาต่างไล่ลำทำทีท่าตามลีลาของบทละครบางครั้งก็เศร้า บางคราวก็สุขบางทีก็ทุกข์หัวอกสะท้อน มีรักมีล้างมีจากจรพอละครจบชีวิตก็ลาครับคุณแม่เฉลียวพ่วงพี อายุแปดสิบแปดปีนะครับ ซึ่งวันนี้ซึ่งเป็นวันสุดท้ายก็คือวันประชุมเพลิง วันที่ เจ็ดวันอาทิตย์ที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับณเมรุวัดวันเยาวล่าง อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรีครับ ความตายนั้นเป็นของทุกชีวิตที่ติดตามมาตั้งแต่เกิด เกลียดก็ต้องพบไม่ชอบก็ต้องเจอ จะหลบลี้หนีไปก็ไม่ได้ จะอุทธรณ์ฎีกาต่อรองขอร้องก็ไม่ได้ แต่ผู้ที่สร้างความดีเอาไว้ เมื่ออยู่บนโลกนี้ก็ย่อมมีความสุข ครั้นจากโลกนี้ไปแล้วก็ย่อมไปเสวยสุขในโลกหน้า ชื่อว่าประสบสุขในโลกทั้งสองครับ หนูหลบหน่อยหลบหนูหลบก่อนหลบบางนี้หลบหลบ ครับครับเออ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวคนนำ ปิดประตูปิดประตูข้างนู้นด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวปิดประตูข้างนู้นผมทีประตูประตูประตูนู่นอ่ะประตูเหล็กอ่ะ ประตูเหล็กดึงเข้ามา เออเปิดปิดประตูปิดประตูลูกระวัง อ่าแล้ว ค่อยๆโยนค่อยๆโยน อ่า โยนข้างหลังมั่งก็ได้อ่าโยนข้างล่างมั่งโยนข้างหลังเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทิ้งอ่ะทิ้งมา <laughs> ยิงทิ้งนะทิ้งทิ้งมาโยนข้างหลังมั่งข้างหลังเนี่ยข้างหลังมาดิหมดแล้ว อ่าข้างหลังไม่มีเลยเราเบลอไม่ได้ <laughs> เออ เอาใครได้รางวัลบ้าง ใครได้พัดลมมาพัดลมมาเลย
มีฉลากนะครับ
มีสลากมีสลาก มีสลาก อะไรถือพัดลมแล้วถ่ายรูปแบบนี้มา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 ช่วยกันเร็วมาหันมานี้เร็วเร็ว หันมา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 น้องหนูหันมา เอานะ อ่าอ่าหันทางนู้นบ้างหันทางนู้นบ้างหันทางนู้นนู่นนู่นกล้องใหญ่กล้องใหญ่ ใครได้ใครได้พัดลมโอเคพัดลมนะครับนี่ครับได้ไปแล้ว ไม่ต้องยกทุ่มนะทำท่าเหมือนจะทุ่ม
ใครได้แบงค์ร้อยเปล่า
แบงค์ร้อยไม่ต้องแกะนะแบงค์ร้อยจะอยู่ในนั้นเลย
แบงค์ร้อยอยู่กับเหรียญ
อืมอยู่ในเหรียญ อ้าว มีใครได้บ้าง ไหน อะไรครับตัวนี้อะไร อ่าลุงได้พัดลมลุงมอบ อ่าพัดลมหนึ่งตัวเก็บฉลากไว้เก็บฉลากไว้ อ่าพัดลมพัดลมเดี๋ยวก่อน อ่าอ่าพัดลมอ่ะพัดลมนี่พัดลมพัดลมมานี้น้องหนู <coughs> พัดลมมานี่เลย น้องหนูนะให้น้องหนูมอบให้น้องหนูมอบหนูมอบให้หมูเนาะ อ๋อไม่ได้โอ้ยไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าจะโอเคลืมไปลืมไปลืม ลืมลืม พัดลมหกตัวไหมเหรอ ห้าตัวโอเคห้าตัว
ไปเปิดบ้านรอรับแม่ไป ใครไปส่ง
ญาติญาติไป ดูแมะคนสุดท้าย ว่าท่านก็ยังเหมือนเดิมอ่ะ หนึ่งแปดศูนย์ ร้อยแปดสิบ วาระวาระสุดท้ายเนาะของท่านอ่ะ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไปไหนแล้วนะ
อืม
แป๊บเดียว เดี๋ยวมันจะพูดว่า
นี่นั่นแหละเหมือนปกติเหมือนวันแรกอะแหละครับ อ่าเออยกเอ็กไว้อย่างงี้นานๆเนี่ยสวยเอ็กเออ ยกเฉพาะโลงครับอ่าเฉพาะโลง ฐานเอาไว้ฐานเอาไว้
เอาครับ ยกสูงนะยกสูงนะ เนนิมนต์
นิมนต์ครับ
มากันเลยครับ ลูกหลานญาติพี่น้องเข้ามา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 ส่งส่งถึงที่เอาตอนจับหัวเลยส่งส่งเดี๋ยวเร็ว
เดี๋ยวก่อนแป๊บนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว
แป๊บนึงใจเย็น
เดี๋ยวอย่าเพิ่งครับอ่าครับเดี๋ยวรอพร้อมๆกันต่อต่อกันนะครับอ่าต่อต่อกันได้ครับ ยาย เป็นนางฟ้าเนาะ ไปเป็นนางฟ้าครับเป็นนางฟ้า อ่าครับ เอไปแล้ว โทษนะ เนี่ยสบายแล้วเหลือพวกเรานี่แหละยังลำบากอยู่ อืม ขอให้รวยๆ <laughs> อืม หนูตั้งรูปแม่เอาไว้หน่อยตั้งตั้งตั้งหาเขาหาตัวเขาหาตัวเออนั่นนะครับโอเค อืมบ้าน
เดี๋ยวกลับบ้าน
อืมเดี๋ยวเลี้ยวกลับบ้าน เก้าเก้า มองไม่เห็นเขามองไม่เห็น เดี๋ยวล้มทั้งคนถือรูป เอารับใครเอาคันนี้รับแม่
ไปสบายแล้วเอาทุ่งนะ
นะ
มึงอ่ะ
ไปแล้ว
เดี๋ยวลง
อ๋อลงมาแล้ว
เกตเกตกลับแล้ว
แม่ไวจริงๆที่ยังนั่งอยู่นี้เลย เออพี่แววรถมาปะ
ครับการประชุมเพลิง คุณแม่เฉลียวพ่วงพีอายุ แปดสิบแปด ปีนะครับ ก็เสร็จพิธีเป็นที่เรียบร้อย ในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤศจิกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้ผม เรือตรีวิสัยพิมานทองครับข้าราชการบำนาญนะครับ ขอ ลาด้วยเวลาเพียงเท่านี้ขอให้แม่ เฉลียวพ่วงพีจงไปสู่สวรรค์ บนชั้นฟ้า ชั่วนิรันดร์เทินนะครับ